เจ้าสาวบางท่านก็อาจจะแบบอยาก feel เจ้าหญิง หรือบางท่านอยากรู้สึกว่าอยากได้ชุดที่ไม่เคยมีใครใช้มาก่อน หรือว่าอะไรที่มัน unique จริงๆ ซึ่งไม่คิดว่าอันเนี้ย PIPATCHARA ตอบโจทย์เขาได้ เพราะว่าจริงๆเนี่ยแพรแอบชอบข้างหลังนิดนึง คือมันก็ค่อนข้างเซ็กซี่มากๆ
โอ
ใช่
้
อยากให้ดูก็คือจริงๆ ตัวเนี้ยค่ะเป็นตัว original เลยเริ่มต้นก็คือว่าพอดีเพชรไปทำบุญที่อินเดีย แล้วเพชรก็เลยเหมือนอยากที่จะถวายพวงมาลัยทีเนี้ยเราอยากให้เขาอยู่นานๆ ไม่ใช่เป็นแค่ดอกไม้ที่แบบเดี๋ยวพรุ่งนี้ทิ้งอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนคิดทำอันนี้ขึ้นมาด้วยกันจากทีมเขาก็จะได้เอาไปใช้ได้ด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบถ้าเขาถือกระเป๋าที่มันเป็นรูปแบบมาลัยไปเลยอะไรเงี้ยมันก็น่าสนใจอะไรเงี้ยคุณนิวก็รู้สึกเออมันน่าจะสนุกดีแต่อันเนี้ยเพชรเพชรชอบส่วนตัวอยู่แล้ว
ค่ะ อ่า นะคะสวยไหมคะคน สวัสดีค่ะทุกคนใครที่กำลังเตรียมตัวเป็นว่าที่เจ้าสาวต้องห้ามพลาดเป็นค่ะ เพราะวันนี้ณิชชาและ Praew Spotter จะพาไปชมคอลเลกชันใหม่จากแบรนด์ PIPATCHARA หลายคนอาจจะคุ้นตากันดีกับเจ้าสิ่งนี้นะคะ หรือที่เรียกว่า Infinitude คอลเลกชันนี้จะมีความพิเศษอะไรบ้าง ไปพูดคุยกับคุณเพชรผู้ก่อตั้งและดีไซเนอร์แบรนด์ PIPATCHARA กันเลยค่ะ คุณเพชรคะเราดีไซน์เจ้าสาวของ PIPATCHARA เนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
มันแล้วแต่เจ้าสาวมากๆ แล้วเพชรคิดว่าสิ่งสำคัญคือเราสามารถดึงจุดเด่นของเขาออกมาได้อะแต่มันเริ่มต้นจากการที่เขาก็ต้องบอกด้วยแหละว่าเขาอยากได้แบบไหน เจ้าสาวบางท่านก็อาจจะแบบอยาก feel เจ้าหญิง หรือบางท่านอยากรู้สึกว่าอยากได้ชุดที่ไม่เคยมีใครใช้มาก่อน หรือว่าอะไรที่มัน unique จริงๆ ซึ่งเพชรคิดว่าอันเนี้ย PIPATCHARA ตอบโจทย์เขาได้ เพราะว่าเราเองอะอาจจะมีชุดหลายแบบหลายสไตล์ที่เราก็อาจจะเป็นพลาสติกล้วนก็ได้ หรือว่าเป็นเหมือนแบบอะไรที่ mix and match ได้เกี่ยวกับผ้า แต่สิ่งสำคัญเพชรคิดว่าเราอาจจะต้องเหมือนมานั่งคุยกันแหละว่าเจ้าสาวอยากได้ยังไง แต่ว่า PIPATCHARA เองในหัวเราไม่ได้มีว่า wedding ต้องเป็นอะไรอะคุณนิว มันแค่สิ่งที่เราต้องเจอหน้างานมากกว่าว่าเฮ้ยเจ้าสาวเขาชอบอะไรเขาชอบแบบไหนเขาอยากการ
อืม
customize อะไรตรงไหนได้บ้างอะไรเงี้ยพี่คิดว่าอันนั้นเป็นจุดสำคัญที่สุดที่ PIPATCHARA จะแตกยอดของ wedding ออกมา
ค่ะงั้นเดี๋ยวให้คุณเพชรนะคะพาไปดูผลงานในคอลเลกชันนี้หน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะยินดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ คุณเพชรคะสะดุดตามากกับชุดเจ้าสาวชุดนี้
จริงๆ อันเนี้ยอย่างที่บอกเลยคือมาจากเจ้าสาวท่านหนึ่ง อยากทำผ้าพันคอที่มี fringe เป็น infinitude แบบนี้แหละค่ะ จริงๆแพรแอบชอบข้างหลังนิดนึง คือมันก็ค่อนข้างเซ็กซี่มากๆ
โอ
ใช่
้
สิ่งสำคัญก็คือว่ามันจะมีความเหมือนโก้อยู่ข้างบนเนาะแต่ข้างล่างมันก็อย่างที่บอก PIPATCHARA เราจะ add ความแบบเป็นผู้หญิงอะในเรื่องของความเซ็กซี่เข้าไปนิดนึง
สมมติว่านิวแบบไม่อยากได้สีขาวเพราะว่าเอออาจจะดูเป็นเจ้าสาวเกินไปสามารถทำเป็นสีอื่นได้ไหมคะ
อือฮึ ได้เลยคืออย่างที่เราบอกว่าส่วนใหญ่เราจะส่ง Infinitude ให้เจ้าสาวเลือกก่อน สามารถเป็นสีอะไรก็ได้จริงๆพลาสติกกำพร้าเป็นเป็นตัวสนุกที่เราต้องดูว่าเรามีสีอะไรบ้าง เราก็ต้องเลือกผ้าให้ match ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยในพิธีแต่งงานสำหรับชุดไทยก็คือพวงมาลัย
อยากให้ดูก็คือจริงๆตัวเนี้ยค่ะเป็นตัว original เลยเริ่มต้นก็คือว่าพอดีเพชรไปทำบุญที่อินเดีย แล้วเพชรก็เลยเหมือนอยากที่จะถวายพวงมาลัยทีนี้เราอยากให้เขาอยู่นานๆ ไม่ใช่เป็นแค่ดอกไม้ที่แบบเดี๋ยวพรุ่งนี้ทิ้งอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนคิดทำอันนี้ขึ้นมาด้วยกันจากทีม
ค่ะ
ทีนี้ปรากฏพอทำเสร็จแล้วทุกคนพูดถึงพวงมาลัยเนี้ยค่อนข้างเยอะเลยค่ะจากที่เราโพสต์ Instagram ลงไปก็คือตอนแรกอะเรามีตัวนี้แหละ Amber เป็นตัว Amber Bag เราก็เอามาเหมือนแบบตัดแปะเป็น
อือหือ
collage ค่ะว่าแบบเฮ้ยมาลัยเราสามารถทำยังไงได้บ้างแล้วเนี่ยเราก็เลยจะเริ่มมีกระเป๋าลูกปัดขึ้นมาว่าแบบเออเนี่ยมันเป็นมีความเป็นแบบมาลัย
คือเจ้าสาวก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นมาลัยแบบนี้แบบเดียวอาจจะ
ใช่คือเขาก็จะได้เอาไปใช้ได้ด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
ก็รู้สึกว่าแบบถ้าเขาถือกระเป๋าที่มันเป็นรูปแบบมาลัยไปเลยอะไรเงี้ย
นะคะสวยไหมคะคน
มันก็น่าสนใจอะไรเงี้ย คุณนิวก็รู้สึกเออมันน่าจะสนุกดี แต่อันเนี้ยเพชรเพชรชอบส่วนตัวอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นคนชอบกระเป๋าลูกปัดมากๆอยู่แล้วค่ะชอบอะไรที่มันเป็น
ค่ะ
on hand
คุณเพชรคะพูดถึงเทรนด์เจ้าสาวในปีนี้นะคะว่าทางแบรนด์เนี่ยค่ะแบบนำมาปรับใช้ยังไงบ้างคะ
คือเพชรคิดว่า sustain มันมีหลาย definition แหละ มันไม่ใช่แค่ว่า sustain ต้องเป็นในเรื่องของ
อือฮึ
upcycling หรือว่า recycle อย่างเดียวคิดว่ามันเป็นการที่เราสามารถคิดและใช้ชีวิตอยู่กับมันอะในทางกลับกันคือเราได้คิดถึงมันอย่างเช่น
อือฮึ
เราเราทำงานกับชุมชนมาตั้งแต่ปีสองพันสิบแปด
ค่ะ
เราก็ยังทำงานกับเขาอยู่ เพราะฉะนั้นของที่เป็นการถักหรือเป็นพลาสติกก็ยังต้องอยู่ต่อไปกับเราเนาะ ไม่งั้นแล้วความที่เราจะทำงานกับเขามันก็จะหายไป หรือในเรื่องของการที่เราเก็บกลับมาใช้ใหม่ได้อะมันก็คือหนึ่งในเรื่องของ
ค่ะ
sustain เหมือนกัน
แอบทราบมาด้วยว่ามีอีกอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่จะออกแอบ spoil ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ จริงๆแล้วด้วยเพราะว่ามาที่นี่นะคะในวันนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเห็นอยู่แล้วแหละว่า process development ของเราคืออะไร ก็คือในอนาคตอันใกล้อันนี้ค่ะ คุณนิวก็จะมีในเรื่องของการที่เราใช้วัสดุพลาสติกต่อยอดที่ไม่ใช่แค่ฝาน้ำอย่างเดียว
อืม
แต่เป็นพลาสติกอื่นๆที่กิมมิคก็คืออาจจะอยู่ในทะเลอะไรแบบนี้
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วก็น่าจะออกในช่วงเดือนเจ็ดก็หวังว่าจะคอยติดตามในเรื่องของการที่PIPATCHARAได้ซุ่มทำโปรเจกต์นี้มาประมาณสองปีเต็มอะคุณนิวก็นานอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ไม่แน่ใจค่ะว่ามันจะเป็นยังไงต่อ แต่ก็ทางทีมก็เต็มที่อย่างมากที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงในปีนี้ค่ะ
รอติดตามกันนะคะทุกคน เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนได้มาชมเบื้องหลังคอลเลคชันชุดแต่งงานของแบรนด์PIPATCHARA ต้องขอขอบคุณคุณเพชรมากนะคะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
อยากให้คุณเพชรช่วยเสริมอะไรทิ้งท้ายหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ วันนี้เพชรดีใจมากๆเลยค่ะ ที่มาเยี่ยมเราในวันนี้ ก็อย่างที่บอกว่า exclusive จริงๆ แล้วก็เป็นอะไรที่เราตั้งใจทำกันมากๆนะคะ อยากจะให้ติดตามกันให้ได้เลยค่ะ
Praew Spotter สัปดาห์หน้าณิชาจะพาไปที่ไหนรอติดตามกันนะคะ